ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จั๊ดซัดทุกความจริงวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของเนื้อหาโดยเฉพาะเลยนะครับคือถ้าจะพิจารณาว่าฝั่งไหนฝั่งใดก็อันนี้แล้วแต่แต่ว่าเราจะพิจารณาเฉพาะเพียงแค่ตัวการกระทำเท่านั้นว่าเราตั้งคำถามว่าสมัยหนึ่งทำไมมันถึงผิดหนักมากเลยนะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกเลยครับเป็นความผิดต่อรัฐเลยอ่ะแต่กับอีกสมัยหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเออมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องใครๆก็ทำกันได้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของการที่นักการเมืองนั้นออกมาแจกขันในช่วงสงกรานต์นะฮะพูดง่ายๆก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นสั่งผลิตขันสามสีด้วยกันนะฮะสีน้ำเงินสีม่วงอีกสีหนึ่งสีอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็แจกกันไปทั่วประเทศเลยนะฮะสสพลังประชารัฐหลายท่านเนี่ยก็นำขันนี้กลับบ้านไปนะคือเอารถกระบะมาแล้วก็มาขนขันจากกรุงเทพเนี่ยครับเนี่ยแพ็คไปแบบนี้เลยแล้วก็เอากลับภูมิลำเนาไปแล้วก็เอาไปแจกคนที่บ้านกันเป็นขันที่ลงชื่อคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคคือพรรคพลังประชารัฐด้วยนะฮะ เขาบอกว่าผลิตออกมาปริมาณประมาณ สองแสน ใบเห็นจะได้อ้าวในจำนวนประมาณนี้ข้อความสุขสันต์วันสงกรานต์แล้วก็ลงชื่อคราวนี้ผมขอย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เคยมีการแจกขันเช่นเดียวกัน แล้วขันนั้นน่ะเป็นขันที่เหมือนกับส่งความเย็นไปให้บรรดาพี่น้องประชาชนนะแล้วลงชื่อโดยอดีตนายกสองคนคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คุณทักษิณชินวัตรคุณผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยถ้าใครจำกันได้ขันสีแดงใบนี้ถูกผลิตขึ้นที่ไหนก็ไม่ทราบ แต่ได้นำไปแจกในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจังหวัดภาคเหนือตอนบนเชียงใหม่เชียงรายน่านนะฮะไปเจอแหล่งสำคัญที่เก็บขันสีแดงนี้ที่จังหวัดน่าน ตอนนั้นตำรวจแล้วก็ทหารทำงานกันเป็นเกลียวแล้วใครก็ตามที่ถ่ายรูปกับขันแดงโดนตามจับนะฮะ แล้วส่งขึ้นศาลดีที่ศาลอนุญาตให้ประกันตัวออกมาตอนนั้นแจ้งความผิดในข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบหกซึ่งมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนั้นมันจะมีความผิดย่อยๆอยู่ประมาณสัก สามสี่ อันหนึ่งในนั้นก็คือสร้างความกระด้างกระเดื่องให้เกิดขึ้นในหมู่ ปวงชนในหมู่ประชาชน มันเป็นความผิดเบอร์แรงมากนะฮะ มันเป็นความผิดในหมวดที่ว่าด้วยความผิดต่อราชอาณาจักรและความผิดต่อความมั่นคงไอ้การแจกขันน่ะในครั้งนั้นน่ะแต่การแจกขันในครั้งนี้เอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอะไร เราก็เลยไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วมันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรือ เอาคราวนี้ครับเรามาลองดูกันนะฮะ ว่าเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่าสุดเห็นว่าคุณศรีสุวรรณจันยาซึ่งเป็นนักร้องก็ออกมาร้องแล้ว บอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันถูกต้องหรือการที่เอาขันสองแสนใบไปให้สสเอาไปแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่ เอ๊ะมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปร้องกันหน่อย แล้วคราวนี้อดีตกกตครับคุณคุณสมชัยศรีสุทธิยากร ออกมาบอกบอกว่าตามกฎหมายของการเลือกตั้งฉบับใหม่เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้ขันพวกนี้ต้องถูกตีออกมาเป็นราคานะครับแล้วนำไปบวกกับงบประมาณในการหาเสียงครั้งต่อไปด้วย หมายความว่าการหาเสียงครั้งต่อไปของพรรคพลังประชารัฐหรือจะเป็นตัวสสคนไหนก็ตามที่รับขันที่แจกโดยพลเอกประวิตรในครั้งนี้ไปต้องเอามาตีราคาแล้วเอาไปบวกเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซึ่งต้องยื่นให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยในการเลือกตั้งนะผู้สมัครใช้เงินเท่าไหร่ลงไปกับอะไรต้อง ชี้แจง ต้องชี้แจงให้เหมาะต้องชี้แจงให้หมดนะฮะในทุกตัวเลขในทุกกิจกรรมนะครับเนี่ยฮะก็แนะกกตกันว่าเออไปตรวจสอบหน่อยว่าแจกขันน้ำเนี่ยผิดหรือเปล่า เอาก็ลองดูว่าจะผิดหรือเปล่าผิดหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบเพียงแต่ตั้งคำถามเฉยๆว่าสมัยหนึ่งทำได้ทำไมสมัยหนึ่งทำไม่ได้ มันจะเข้าข่ายสองบรรทัดฐานหรือเปล่าคราวนี้พอพูดถึงเรื่องของการแจกฮะเรามาดูหน่อยดีกว่าครับว่าบ้านเราเมืองเราประเทศไทยเนี่ย การเลือกตั้งหรือว่าการหาคะแนนให้กับนักการเมืองมันก็ผ่านประวัติศาสตร์มายาวนาน นะฮะนอกเหนือจากขันบ้านเราเคยแจกอะไรกันบ้างผมไปรวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูฮะ เอาแบบหมวดสิ่งของก่อน หมวดสิ่งของก็คือแจกสิ่งของกันเอาตั้งแต่โบราณเลยนะครับ แจกรองเท้าหนึ่งข้างอันนี้หลายคนน่าจะทราบกันดีเอารองเท้าไปก่อนแต่แจกให้ข้างหนึ่งถ้าเธอเลือกฉันแล้วฉันชนะเดี๋ยวฉันจะตามไปแจกให้เธออีกข้างหนึ่งกลายเป็นหนึ่งคู่แล้วเธอถึงจะได้รองเท้าคู่นั้นไป แจกอะไรอีกแจกเสื้อ แจกถ้วยแจกจานแจกโดนัทก็เคยมีนะหลังๆที่ทำกันบ่อยคือพาไปเที่ยวฟรียกกันไปทั้งหมู่บ้านไปขึ้นเรือแล้วก็ล่องไปในแม่น้ำออกไปที่ปากอ่าวไปทานข้าวกันหรือว่าจะไปพักค้างอ้างแรมที่โรงแรมแห่งไหนสักคืนหนึ่งทำกิจกรรมกิจกรรมทุกอย่างไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็พากลับบ้านไปเที่ยวฟรี ถังขยะกทมมีฮะ อ้าวเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งมันเกี่ยวพันอะไรแจ้งไปแจ้งไปที่สำนักงานเขตไม่เคยมาเปลี่ยนถังขยะให้ถังขยะรั่วแล้วรั่วอีก ต้องรอเลือกตั้งก่อน แล้วผลการเลือกตั้งออกมาแบบไหนแล้วเดี๋ยวจะเอาถังขยะมาเปลี่ยนให้ก็สื่อไปในทางที่ว่าเลือกฉันก่อนเดี๋ยวฉันเอาถังขยะมาเปลี่ยนให้ประมาณนั้นมันเคยมีมาก่อนฮะ อ้าวของเบสิกน้ำปลาปลาร้าข้าวสารแล้วก็แปะชื่อนักการเมืองลงไปอันนี้มีบ่อยทุกสมัย แล้วเมื่อการเลือกตั้งที่ผ่านมานี้เองนายกอบจ แจกยาปลุกเซ็กนะฮะ มีข่าวยืนยันมาแล้วนะครับแจกยาปลุกเซ็กครับแลกกับการให้มาเลือกมีอะไรอีกมีแจกโทรศัพท์มือถือมีแจกกระเป๋าซึ่งในกระเป๋ามีเงินมีแจกถังน้ำซึ่งในถังน้ำไม่มีน้ำแต่มีเงิน อันนี้คือหมวดของของอ่ะมีแจกอะไรกันอีกอ่ะคุณครับนวัตกรรม มันใหม่เวลามันล่วงมันก้าวไป เดี๋ยวนี้มีจ่ายค่าโทรศัพท์ให้นะฮะ ใช้ไปเลยจะโทรหาใครจะอะไรยังไงจะเล่นเน็ตกันกี่กิกกี่อะไรก็ตามฉันจ่ายค่าโทรศัพท์ให้มีการปล่อยกู้ด้วยดอกเบี้ยถูก แล้วพอใกล้วันเลือกตั้งจะประกาศยก ให้ทั้งต้นทั้งดอก เพื่อให้เลือก มีการเปิดรับแทงพนัน ก่อนการเลือกตั้งแล้วถ้าได้รับเลือกตั้งนะ ค่อยจ่ายเงินให้กับผู้แทง ผู้แทงก็แทงอันนี้กันใหญ่เลยสิครับ แล้วพอถึงวันเลือกก็ไปเลือกกันใหญ่เลยสิครับเพราะว่ารู้ว่าที่ตัวเองแทงไปนั้นจะได้กลับคืนมาเผลอๆเบิ้ลด้วย เงินวางมัดจำหัวคะแนนแจกบัตรสิทธิพิเศษเอาไปซื้อของเอาไปเติมน้ำมัน จ่ายค่าเดินทางให้ไปเลือกตั้งรวมถึงจ่ายให้กับครอบครัวที่มีลูกมีหลานทำงานอยู่กรุงเทพทำงานอยู่ชลบุรีทำงานอยู่พระนครศรีอยุธยาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองเดินทางกลับไปเลือกตั้งที่บ้านของตัวเองมีหมดทุกรูปแบบ ว่ากันในเรื่องของการแจกอ้าวแต่การแจกกฎหมายเลือกตั้งเดี๋ยวนี้ก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการปราบปรามกันมีการล็อกกันมีการบล็อกกันเยอะเพียงแต่ว่าการกระทำในครั้งนี้มันเป็นการกระทำที่ขอโทษนะ ผมไม่น่าเชื่อผมไม่เชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะ มันถูกคิดมาแล้วใช่ไหมว่าแจก หรือว่า คิดไม่ได้จริงๆว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองแล้วแจก อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่เซอร์ไพรส์มากว่า คิดได้เหรอคิดดีแล้วเหรอที่ทำแบบนี้ ซึ่งไม่ทันแล้วฮะเพราะมันถูกแจกไปแล้ว ขอให้มีความสุขนะครับ นี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
ชักไม่ค่อยขันเท่าไหร่แล้วนะคำขันนะ
มันไม่ครับคือผมผมงงมากว่าเอ้ยนี่มันผ่านการคิดมาแล้วหรือเปล่าหรือว่า หรือว่ามันไม่ได้คิดมันไม่น่าจะไม่ผ่านการคิดหรือเปล่าวะมัน
อืมประสบการณ์ในอดีตน่าจะแบบ ใช่ไหมมันมีบทเรียนมา
แล้วมัน มันไม่ใช่อดีตอันไกลนะครับมันอดีตแบบใกล้นิดเดียวอ่ะทำทำ
อืม ใกล้ ๆ
ทำไมนะ
เออ
ทำไมคิดได้
เออ
เอาเถอะเอาเถอะ
เออเถอะเถอะนะ
ฮะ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  สวัสดีครับผมจั๊ดธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ